สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับ และสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารนี้ ผมคัดมา 5 คู่นะครับ เราก็จะไปอยู่กันที่เกาะอังกฤษนะครับ จะเป็นศึกลีกทูกับลีกวันนะครับ วันนี้ครับทั้ง 5 คู่ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานบินบอลเต็งผมมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกครับก็จะเป็นศึกโรมาเนียดิวิชั่น1นะครับจะเป็นคู่ของ Universitatea Cluj เจอกับอาร์เจสนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างซิตาเดียคูดเป็นที่ราคาครึ่งควบลูกนะคู่นี้ครับก็ได้นาทีบาปในช่วงที่นาทีที่ 90 กว่านะครับทำให้บินนี้เนี่ยได้กินเต็มเนื่องจากเจ้าบ้านอย่างซีเดียคูดเนี่ยนำอยู่ 1-0 มาพักได้ใหญ่เลยนะครับก่อนที่จะมาปิดจ็อบเอาชนะอาร์เจสไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 บินบอลเต็งตัวแรกกินเต็มนะครับ บินบอลเต็งตัวที่ 2 ครับผมไปที่คู่ของศึกเซกุนดาดิวิชั่นนะครับก็จะเป็นคู่ของมิลันเดสเจอกับเออิบาก็เรียกได้ว่าคู่นี้ก็ ค่อนข้างจะใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะเนื่องจากครึ่งแรกครับมิลันเดสนำเออิบาไปที่สกอร์ 2-0 นะครับ และคู่นี้ผมเลือกต่อเออิบาไปที่ราคาปอๆนะก่อนที่เออิบาจะยิง 3 เม็ดรวดในครึ่งหลังนะครับกลับกลายว่าพลิกเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2 บินบอลเต็งตัวที่ 2 ก็กินเต็มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับบอลเต็งเมื่อวานทั้ง 2 ตัวตีบวกใสๆทั้ง 2 ตัวเลยนะครับและสเต็ป3เมื่อวานนะครับมีอีก 1 ชุดนะเนื่องจากเมื่อวานนี้บอลค่อนข้างจะน้อยผมก็เลยคัดสเต็ป3ที่จัดเน้นๆให้เพื่อนๆจัดมา1ชุดนะครับซึ่งสเต็ป3ก็แตกเข้ามานะครับในสเต็ป3เนี่ยก็จะมีลีกโรมาเนียเป็นคู่แรกนะครับเป็น FCU ไคโอวาเจอกับดาเซียนิโอวินีนะคู่นี้ผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่ราคา 2 ลูกนะครับซึ่งตัวแรกก็กินเต็มนะครับเนื่องจากจบเกมเป็นเจ้าบ้านอย่างคาอิโอวาเอาชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับแล้วก็ตัวที่ 2 ผมเลือกต่อดินาโมเดสเทนนะครับไปที่ราคาปอๆนะครับก็เลือกกดราคาน้ำต่ำเพื่อต้องการ play safe คู่นี้ครับศึกบุนเดสลีกา3เป็นดินาโมเดสเทนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2 ก็ตัวนี้กินเต็มแล้วก่อนที่ตัวที่ 3 ครับจะเป็นศึกฝรั่งเศสดิวิชั่น3นะครับผมเลือกรองแวร์ไซไปที่ราคาปอๆนะครับตัวนี้ก็กินมาครึ่งหนึ่งนะครับทั้ง 3 ตัวกินเต็มมา 2 ตัวแล้วก็กินขึ้นมา 1 ตัวสเต็ป3เมื่อวานก็แตกแบบพอหอมปากหอมคอนะครับซึ่งทั้ง 3 บินเมื่อวานแตกทั้งหมดเลยนะครับท่านใดที่ต้องการรับทั้งบินบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกลีกทูนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคาเลทาวจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามบอร์ดฟิลด์สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 2:45 ครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเขาเร็วรังอันดับที่ 22 ของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 35 นัดชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ไป 19 เกมยิงได้ 38 เสียไป 58 ประตูมีอยู่ 32 คะแนน ส่วนฝั่งดอนคาสเตอร์รั้งอันดับที่ 12 นะครับแข่งไปแล้ว 36 นัดชนะ 16 เสมอ 5 แพ้ไป 16 เกมยิงได้ 39 เสียไป 49 ประตูมีอยู่ 50 คะแนนครับ สถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับคอเรทาวไม่เคยเอาชนะได้เลยนะ ในรอบ 5 เกมที่เจอกันนะครับเป็นเสมอกันไป 3 นัด แล้วก็เป็นฝั่งดอนแคสเตอร์เอาชนะไปได้ 2 นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นเกมที่ดอนแคสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะคอเรทาวไปได้ด้วยสกอร์4-1 เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับคอเรทาวเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่คอเรทาวบุกไปเอาชนะวิมเบิลดันมาได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของคอเล่ในรอบ 5 เกมนะครับคอเล่ทาวพาทำเงินไปที่ 2 เกม ยกไป 1 เกม พาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ส่วนฝั่งดอนแคสเตอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดดอนแคสเตอร์ชนะมา1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 3 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ดอนแคสเตอร์แพ้กับซาฟอร์ดซิตี้ไปที่สกอร์3-1 ผลประกอบการของดอนแคสเตอร์ในรอบ 5 เกมนะครับดอนแคสเตอร์พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ซึ่งเรทราคาคู่นี้นะเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับจากภาพรวมณตรงนี้นะครับราคาน้ำจะไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างคอริทาวด้วยซ้ำนะครับซึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับถ้าเราไปวางฝั่งคอริทาวเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.81 ถ้าเราไปวางฝั่งดอนแคสเตอร์ทีมเยือนราคาน้ำจะที่ 2.02 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ก็น่าสนใจเนื่องจากผลงานของทั้ง 2 ทีมกับราคาที่ออกมาค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับราคาเปิดมาเป็นราคาเสมอก็อย่างที่ทราบนะครับอันดับบนตารางคะแนนของคอเรทาวก็ถือว่า ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นนะครับเนื่องจากอยู่อันดับที่ 22 เรียกได้ว่าสถานการณ์ของฝั่งเจ้าบ้านก็ค่อนข้างจะย่ำแย่มีคะแนนตามหลังอันดับที่ 21 อยู่ที่ 4 คะแนนด้วยกันก็ถือว่ายังคงมีโอกาสเป็นไปได้ที่ฝั่งคอเรทาวนะครับจะดีดตัวเองออกโซนตกชั้นส่วนฝั่งดอนแคสเตอร์ถ้ามองภาพรวมผิวเผินบนตารางคะแนนก็อยู่อันดับที่ 2 ถือว่าผลงานก็ค่อนข้างไม่ขี้เหร่หรือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่ว่าอยู่ในระดับกลางๆนะแต่ฟอร์มการเล่นณช่วงหลังณตอนนี้นะครับดอนแคสเตอร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มตกเลยนะจาก 5 เกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เกมล่าสุดไปเยือนซอฟฟอร์ซิตี้ก็โดนกดไป 3-1 นะซึ่งคอเลทาวเจ้าบ้านนะครับสไตล์การเล่นทีมนี้ก็มักจะใช้ฟุตบอลสั้นเป็นหลักนะแล้วก็เล่นแบบเต็มพื้นที่เต็มสนามนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนดอนแคสเตอร์ก็จะเป็นทีมเล่นบอลสั้นเช่นเดียวกันแล้วก็ทีมเยือนอย่างดอนแคสเตอร์ก็มักจะเน้นการครองบอลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจุดแข็งของทีมเยือนอย่างดอนแคสเตอร์ก็อยู่ที่สร้างสรรค์โอกาสผ่านบอลก็ค่อนข้างจะดีนะส่วนฝั่งเจ้าบ้านอย่างคอเลทาวก็จะเป็นการเล่นลูกฟรีคิกแบบ direct บวกกับเจ้าบ้านก็มีลูกแถว 2 มีลูกยิงไกลที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะครับซึ่งคู่นี้ถ้าจะมองหาทีมทำกำไรนะส่วนตัวผมยังมองว่าด้วยสถานการณ์ของทั้ง2ทีมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะโอเคแหละครับอันดับตารางคะแนนของดอนแคสเตอร์ชั่วโมงนี้ถือว่าค่อนข้างจะปลอดภัยละแต่ผมมองว่าด้วยความที่ดอนแคสเตอร์ค่อนข้างจะชิวๆบวกกับเกมนี้เป็นเกมเยือนซึ่งจะต่างจากเจ้าบ้านอย่างคอเรทาวที่สถานการณ์ค่อนข้างจะกดดัน รวมไปถึงครับคอเลทาวต้องการเก็บ 3 แต้มเพื่อที่จะดีดตัวเองออกจากโซนตกชั้นให้ได้ และช่วงหลังครับเป็นคอเลทาวนะฮะฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะดูดีกว่า เรียกได้ว่าเจ้าบ้านก็อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเลยนะ ฉะนั้นเกมนี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรจากราคาเปิดมาเป็นราคาเสมอ ผมมองว่าทีเด็ดที่ขาดฝั่งเจ้าบ้านวันนี้ น่าจะได้เปรียบและน่าสนใจเนื่องจากวันนี้ทั้งเสียงแฟนบอลและบรรยากาศภายในสนามน่าจะกระตุ้นทีมอย่างคอเลทาวเจ้าบ้านได้เป็นอย่างดีและคาดว่าวันนี้เจ้าบ้านคอเลทาวจะเก็บ 3 แต้มไปได้นะครับและสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าคอเลทาวจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 ครับ ยังอยู่กันที่ศึกลีกทูนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างจิลลิ่งแฮมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของครูอเล็กซานดราคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามพาร์คฟิลด์สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับจิลลิ่งแฮมอยู่อันดับที่ 20 แข่งไปแล้ว 36 นัด ชนะ 9 เสมอ 11 แพ้ไป 16 เกมยิงได้ 23 เสียไป 39 ประตูมีอยู่ 38 คะแนน ส่วนฝั่งครูอยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 36 นัด ชนะ 9 เสมอ 15 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 33 เสียไป 45 ประตูมีอยู่ 42 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับจิลลิ่งแฮมครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นครูอเล็กซานดราเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นเกมที่ครูเปิดบ้านเสมอกับจิลลิ่งแฮมไปที่สกอร์1-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยจิลลิ่งแฮมเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่จิลลิ่งแฮมแพ้กับวอร์ซอไปที่สกอร์2-0 ผลประกอบการของจิลลิ่งแฮมในรอบ 5 เกมนะครับจิลลิ่งแฮมพาทำเงินไปที่ 2 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ส่วนฝั่งครูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครูชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ครูนะครับแพ้กับนอร์ทแฮมตันไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของครูอเล็กซานดราในรอบ 5 เกมนะครับครูพาทำเงินไปที่ 2 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างจิลลิ่งแฮมต่ออยู่ด้วยราคาครึ่งลูก บางสำนักก็เป็นจิลลิ่งแฮมต่อที่ราคาครึ่งกรุ๊ปลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านจิลลิ่งแฮมต่อที่ราคาครึ่งกรุ๊ปลูกแล้วนะถ้าเราไปต่อฝั่งจิลลิ่งแฮมราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.00 ถ้าเราไปลองฝั่งครูราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.83 ครับถ้าราคาครึ่งกรุ๊ปลูกเนี่ยราคาน้ำก็จะไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างครูเล็กซันดานะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมเรียกได้ว่าผลงานไม่ต่างกันสักเท่าไหร่จิลลิ่งแฮมครับอยู่อันดับน้อยกว่าซึ่งจิลลิ่งแฮมอยู่อันดับที่ 20 เนี่ยมีคะแนนตามหลังครูอเล็กซานดราที่อยู่อันดับที่ 18 อยู่ที่ 4 คะแนนด้วยกัน ถือว่าไม่ห่างกันมากนักและก็คู่นี้เป็นการตัดแต้มกันภายในตัวถ้าจิลลิ่งแฮมนะครับเก็บ 3 แต้มได้ก็จะจี้ครูอเล็กซานดราไปที่ 1 แต้มแต่ว่าถ้าเป็นครูอเล็กซานดราเก็บ 3 แต้มไปได้เนี่ยครูอเล็กซานดราก็จะทะยานไปอยู่ที่อันดับที่ 15 เลยนะครับ แต่ถ้าเรามาเจาะลึกถึงสถิตินะครับฟอร์มการเล่นเกมเหย้าเกมเยือนของทั้ง 2 ทีมนะจิลลิ่งแฮมเจ้าบ้านเล่นในบ้านไปทั้งหมด 17 เกมนะฮะชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 13 เสียไป 16 ประตู ก็ถือว่าผลงานของจิลลิ่งแฮมยามที่ได้เล่นบ้านก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนักนะครับส่วนฝั่งครูเอ็กซ์ด้าเกมเยือนฤดูกาลนี้ทั้งหมด 17 เกมนะครับชนะไป 2 เสมอ 9 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 11 เสียไป 22 ประตูเกมเยือนของครูก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะแพ้ไปถึง 6 เกมนะครับแต่ก็จะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ด้วยเหมือนกันนะเสมอไปถึง 9 เกมเลยเดียวเกมเยือนเสียไปถึง 22 ก็ถือว่าผลงานเกมเยือนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสำหรับทีมเยือนนะครับบวกกับ head to head นะถ้าเรามาเจาะลึกดีๆนะจิลลิ่งแฮมครับทำผลงานได้ดีกว่าจาก 5 เกมหลังสุดเนี่ยจิลลิ่งแฮมสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 3 เกมเลยทีเดียวแล้วก็เป็น 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ที่เจอกันนะครับเป็นฝั่งจิลลิ่งแฮมครับพาทำเงินไปที่ 4 เกมเลยทีเดียวนะครับยิ่งถ้าเรามาดูฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดแล้วว่าครูเล็กซานด้าณชั่วโมงนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะ 5 เกมหลังสุดชนะไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เป็น 2 เกมหลังสุดในลีกนะครับแพ้ไปถึง 2 เกมเลยแล้วก็ทั้ง 2 เกมนี้เนี่ยเป็นเกมเยือนทั้ง 2 เกมเลยนะครับส่วนฝั่งจิลลิ่งแฮมนะครับช่วงหลังก็ถือว่าเริ่มกลับมามีทรงอีกครั้งนึงแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดที่ไปแพ้กับวอร์ซอไปนะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมเยือนที่จิลลิ่งแฮมมักจะทำผลงานไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าในบ้านเกมล่าสุดเป็นจิลลิ่งแฮมเอาชนะทานเมียโรเวอร์ไปที่สกอร์ 2-0 นั่นหมายความว่าเกมนี้เนี่ยจิลลิ่งแฮมจะกลับมาเน้นอีกครั้งนึงยามที่ได้เล่นในบ้านนะครับซึ่งจุดแข็งของจิลลิ่งแฮมชุดนี้ก็จะเป็นการป้องกันลูก set piece แล้วก็การรักษาตำแหน่งของเกมรับนะครับส่วนจิลลิ่งแฮมชุดนี้สไตล์การเล่นก็จะเป็นบอล direct เล่นฟุตบอลยาวเรียกได้ว่าจิลลิ่งแฮมชุดนี้ก็เป็นฟุตบอลสไตล์อังกฤษโบราณเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างครูเอสนาเนี่ยจุดแข็งก็จะเป็นการสร้างสรรค์การผ่านบอลถือว่าครูเอสนาชุดนี้ก็เป็นจุดแข็งของทีมนี้เลยนะครับส่วนสไตล์การเล่นของครูเอสนาชุดนี้ก็จะเป็นทีมที่เน้นการครองบอลแล้วก็เน้นการครองบอลแบบเต็มพื้นที่ถนัดการยิงไกลนะครับสำหรับทีมชุดนี้แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือทางซ้ายของฝั่งคูลิสดาเกมลุกค่อนข้างจะอูหวาพอสมควรแต่ซึ่งคู่นี้ครับจากราคาที่เปิดมานะครับเป็นเจ้าบ้านจิลลิ่งแฮมต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครับลูกไปละคู่นี้ครับผมขอไหลไปตามราคาน้ำเนื่องจากฝั่งจิลลิ่งแฮมก็ถือว่าจะได้เปรียบยามที่ได้บ้านถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นทั้ง2ทีมจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าราคานี้ไหลค่อนข้างน่าสนใจนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างจิลลิ่งแฮมจะเปิดบ้านเฉือนชนะโดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้นะครับคาดว่าจิลลิ่งแฮมจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับยังอยู่กันที่ศึกลีกทูนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแบรดฟอร์ดซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ไลล์ ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวาเล่พาเลตนะครับจะเตะกันในเวลา 2:45 เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแบรดฟอร์ดอยู่อันดับที่6แข่งไปแล้ว36นัดชนะ16เสมอ12แพ้ไป8เกมยิงได้46เสียไป32ประตูมีอยู่60คะแนน ส่วนฝั่งคาร์ไลล์อยู่อันดับที่ 4 นะครับ แข่งไปแล้ว 36 นัด ชนะ 18 เสมอ 11 แพ้ไป 7 เกม ยิงได้ 58 เสียไป 35 ประตูมีอยู่ 65 คะแนนครับ สถิติ Head to Head นะครับ ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแบรดฟอร์ดครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็เป็นคาร์ไลล์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดนะครับ โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่คาร์ไลล์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแบรดฟอร์ดซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-0 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแบรดฟอร์ดครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกม โดยที่ 5 เกมหลังสุดแบรดฟอร์ดไม่เคยแพ้ใครเลย เกมล่าสุดเป็นเกมที่แบรดฟอร์ดครับเปิดบ้านเสมอกับฮาร์ทเทิลพูลไปที่สกอร์2-2 ผลประกอบการของแบรดฟอร์ดในรอบ 5 เกมแบรดฟอร์ดพาทำเงินไปที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60%ส่วนฝั่งคาร์ไลล์ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดคาร์ไลล์ยูไนเต็ดก็ไม่เคยแพ้ใครเช่นเดียวกันเกมล่าสุดเป็นเกมที่คาร์ไลล์ครับเสมอกับสตีฟเนตไปที่สกอร์0-0 ผลประกอบการของคาร์ไลล์ในรอบ 5 เกมคาร์ไลล์พาทำเงินไปที่ 4 เกม ลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80%นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านแบรดฟอร์ดซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้นะครับยังอยู่ที่เจ้าบ้านแบรดฟอร์ดต่ออยู่ที่ราคาปปนะแต่ว่าราคาน้ำก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนื่องจากราคาที่แบรดฟอร์ดต่อปปเนี่ยราคาน้ำแบรดฟอร์ดจะอยู่ที่ 2.08 แต่ถ้าเราไปลองฝั่งคาร์ไลล์ทีมเยือนราคาน้ำจะต่ำมาอยู่ที่ 1.75 ทีเดียวเรียกได้ว่าค่อนข้างจะต่ำพอสมควรเลยนะก็คู่นี้ก็ต้องเช็คราคาก่อนเตะอีกครั้งว่าราคาจะไหลไปทางไหนนะครับซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนก็ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นทีมเยือนครับคาร์ไลล์ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย คาร์ไลล์แต่อยู่อันดับที่4เนี่ยมีอยู่65คะแนนมีคะแนนมากกว่าแบรดฟอร์ดที่อยู่อันดับที่6อยู่ที่5คะแนนด้วยกันถือว่าเป็น2ทีมที่ยังคงลุ้นอันดับที่2แล้วก็อันดับที่1ของศึกลีกทูเรียกได้ว่าตามทฤษฎียังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับและเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการตัดแต้มกันไปในตัวด้วยนะครับซึ่ง head to head นะจะเห็นได้ชัดเลยว่าผลงานที่ผ่านมา5เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฝั่งคาร์ไลล์ทำผลงานได้ดีกว่าเรียกได้ว่าคู่นี้เหมือนกับบอลแพ้ทางเลยนะไม่ว่าแบรดฟอร์ดเจอคาร์ไลล์ทีไรครับแบรดฟอร์ดมักจะแพ้ให้กับคาร์ไลล์ยูไนเต็ดเกือบทุกครั้งเลยนะครับยิ่งจะเห็นชัดก็จาก5เกมหลังสุดนี่แหละฮะแล้วก็เป็น4เกมนะครับที่ฝั่งคาร์ไลล์ยูไนเต็ดทำเงินจากแบรดฟอร์ดได้ทั้ง4เกมจาก5เกมเลยนะครับและถ้าเรามาเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นนะช่วงหลังครับแบรดฟอร์ดก็ถือว่าผลงานเริ่ม drop เนื่องจาก3เกมหลังสุดแบรดฟอร์ดเสมอมาทั้ง3เกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับวอร์ซอเสมอกับนิวพอร์ตแล้วก็ไปเสมอกับฮัตเทิลพูลนะครับส่วนฝั่งคาร์ไลล์นะครับก็สะดุดมาบ้างนะเป็นเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมที่เสมอกับสตีฟเน็ตเป็นสกอร์0-0ก็ไม่แปลกนะที่ว่า สามารถเสมอกับสตีฟเน็ตได้นะครับเนื่องจากสตีฟเน็ตเองก็เป็นทีมที่อยู่อันดับที่2ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดีมากๆในฤดูกาลนี้ของลีกทูเลยนะครับนอกนั้นเนี่ย4เกมก่อนหน้านี้ฝั่งคาร์ไลล์นะครับเก็บชัยชนะได้ทั้ง4เกมแล้วก็เป็น4เกมที่ชนะแบบกินราคามาทั้ง4เกมเลยนะครับเรามาดูรูปแบบการเล่นของทั้ง2ทีมนะเจ้าบ้านครับแบรดฟอร์ดนะครับจุดแข็งชุดนี้ก็จะเป็นการสร้างสรรค์การใช้โอกาสโดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักนะชุดนี้ก็ถือว่า แนวรุกถือว่าความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลย แล้วก็จุดแข็งอีกหนึ่งจุดของแบรดฟอร์ดนะครับ ถ้าเป็นเกมรับก็สามารถไล่บีบไล่บี้คู่แข่งเรียกได้ว่าแย่งบอลคู่แข่งเก่งมากครับสำหรับแบรดฟอร์ดในชุดนี้นะครับ ทีมนี้ก็จะเน้นการเคาะบอลสั้นซะเป็นส่วนใหญ่ รวมไปถึงครับเกมรุกของแบรดฟอร์ดในชุดนี้นะ ทางฝั่งซ้ายก็ค่อนข้างจะหวือหวาแล้วก็น่ากลัวนะเนื่องจากฝั่งซ้ายเนี่ยตัวรุกตัวทีเด็ดก็จะเป็นตัวเดอะแบกในทีมนี้เลยก็ว่าได้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ จังหวะผ่านบอลจังหวะเข้าทำถือว่าแบรดฟอร์ดชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้เป็นอย่างดีนะ ส่วนฝั่งทีมเยือนคาร์ไลล์ ยูไนเต็ดชุดนี้นะครับจุดแข็งนะครับก็จะเป็นลูก counter attack กับการจบสกอร์ที่ค่อนข้างจะเฉียบคมเป็นอย่างมากรวมถึงเกมรับชุดนี้ก็ถือว่าป้องกันการเล่นลูก set piece รวมถึงแย่งบอลคู่แข่งเก่งมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ภาพรวมสไตล์การเล่นของทั้งทีมนะครับคาร์ไลล์ ยูไนเต็ดก็จะเป็นทีมที่เล่นบอลยาวเล่นบอล direct ซะเป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงเกมรุกทางฝั่งซ้ายของคาร์ไลล์ก็เป็นจุดแข็งอีกหนึ่งจุดนะแล้วก็ทีมชุดนี้เนี่ยมักจะหาช่องหาจังหวะเข้าทำได้อย่างสร้างสรรค์เลยนะครับและซึ่งคู่นี้ถ้าจะหาทีมทำกำไรจากราคาที่เปิดมาณตอนนี้นะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านแบรดฟอร์ดต่ออยู่ที่ราคาปปคู่นี้ด้วยภาพรวมของทั้ง2ทีมผมยังมองว่าฝั่งเจ้าบ้านก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีนะแต่ว่าคาร์ไลล์ยูไนเต็ดก็ยังมีดีพอนะที่วันนี้ครับคาดว่าน่าจะมาแบ่งแต้มออกไปดีไม่ดีครับฝั่งคาร์ไลล์ยูไนเต็ดอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกมาเฉือนชนะด้วยซ้ำนะแต่คู่นี้ครับยืนผมมองว่าคาร์ไลล์ยูไนเต็ดจะมายันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่คาร์ไลล์ยูไนเต็ดจะมาแบ่ง1แต้มและสกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าคู่นี้ผลสกอร์จะไปจบที่1-1ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับมากันที่ศึกลีกวันกันบ้างนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแอคคริงตัน สแตนลี่ย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพลีมัธ อาร์ไกล์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวามสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแอคคริงตันอยู่อันดับที่ 21 แข่งไปแล้ว 36 นัดชนะ 8 เสมอ 11 แพ้ไป 17 เกมยิงได้ 30 เสียไป 56 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนส่วนฝั่งพลีมัธรั้งอันดับที่ 2 นะครับแข่งไปแล้ว 37 นัดชนะ 23 เสมอ 8 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 65 เสียไป 41 ประตูมีอยู่ 77 คะแนนสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการก็ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้แอคคริงตันไม่เคยเอาชนะพลีมัธได้เลยดีที่สุดก็เสมอไป 1 เกมนะครับแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดที่พลีมัธเก็บชัยชนะเหนือแอคคริงตันได้ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมที่เคยเจอกันก็เป็นเกมที่พลีมัธครับเปิดบ้านเอาชนะแอคคริงตันไปได้ด้วยสกอร์3-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแอคคริงตันเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 3 เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่แอคคริงตันเปิดบ้านแพ้กับมิลตันคีนดอนไปที่สกอร์1-0 ผลประกอบการของแอคคริงตันในรอบ 5 เกมแอคคริงตันพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งพลีมัธฟอร์ม 5 นัดหลังสุดพลีมัธชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่พลีมัธเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์กรีนไปที่สกอร์2-0 ผลประกอบการของพลีมัธในรอบ 5 เกมพลีมัธพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับ 60%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแอคคลิงตันวันนี้ครับแอคคลิงตันเจ้าบ้านก็รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บนี้ไม่มีนะเรียกได้ว่ากลุ่มกำลังจากอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะ full team จะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างลูคัสเจนเซนที่ติดโทษแบนนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโทบี้ซาวินนะครับจะลงมาประจำการเฝ้าเสาแทนนะครับโดยที่ในรับก็จะมีโรเจอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะเป็นซีมัตคอนเนลลี่จะเล่นคู่กับทอมมี่ริชนะครับตัวปั้นเกมวันนี้คาดว่าจะใช้อีธานแฮมิลตันนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นชอนไวเล่จะลงล่าตะข่ายคู่กับแอรอนเพสลีย์นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับพลีมัธวันนี้ความพร้อมก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2รายก็จะเป็นไมเคิลคูเปอร์กับอดัมแลนเดลนะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นแซมกอตกรอฟนะครับ ซึ่งวันนี้ครับคาดว่าพลีมัธจะมาในระบบ 3-4-1-2 แนวรับก็จะมีเจมส์โบตันจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับวันนี้คาดว่าจะใช้แมตต์บูชเชอร์จะเล่นกลางคู่กับจอร์แดนโฮตตันนะครับเพลย์เมเกอร์2ตัววันนี้คาดว่าจะเป็นฟินอาซาร์จะสร้างสรรค์เกมร่วมกับแดนนี่เมเยอร์นะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางไนอัลเอเนสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งหลายราคาคนนี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างพลีมัธต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่ทีมเยือนอย่างพลีมัธต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งแอคคลิงตันราคาน้ำจะที่ 1.95 ถ้าเราไปต่อฝั่งพลีมัธราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.88 นะครับราคาน้ำก็เทไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างพลีมัธด้วยนะซึ่งคู่นี้ครับจากภาพรวมของทั้ง2ทีมก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าผลงานของทั้ง2ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยพลีมัธที่อยู่อันดับที่ 2 ผลงานในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะแล้วก็ยังคงเป็นพลีมัธนะครับที่มีโอกาสคว้าแชมป์ด้วยเนื่องจากพลีมัธครับมีคะแนนตามหลังเชฟฟิลด์เวนเดย์อยู่ที่ 1 คะแนนเพียงเท่านั้นแต่ว่าเป็นพลีมัธแข่งมากอยู่กว่า 2 นัดและซึ่งเกมเนี้ยพลีมัธจะได้ลงเตะก่อนนะครับแล้วก็เป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์ลงเตะทีหลังทำให้เกมวันนี้ครับพลีมัธถ้าชนะเก็บ 3 แต้มได้ก่อนก็จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะส่วนฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างแอคคลิงตันผลงานฤดูกาลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะย่ำแย่นะแอคคลิงตันนะครับอยู่อันดับที่ 11 ก็เรียกได้ว่ายังคงสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นอยู่เหมือนกันเนื่องจากยังคงไม่ปลอดภัยจากโซนตกชั้นนะครับและถ้าเรามาเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดว่าแอคคลิงตันณชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่สุดๆ5เกมหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างแอคคลิงตันเสียไปถึง 9 ประตูแล้วก็ยิงประตูคู่แข่งได้เพียง 4 ประตูเพียงนั้นเรียกได้ว่าเกมรับว่าย่ำแย่แล้วเกมรุกก็หนักหน่วงเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งพลีมัธครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้ 3 เกมก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผลงานช่วงหลังก็กำลังเข้าที่เข้าทางโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับพลีมัธเนี่ยในบ้าน 3 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะในบ้านทั้ง 3 เกมเลยแต่เกมเยือน2เกมหลังสุดของพลีมัธก็แพ้มาถึง 2 เกมเหมือนกันนะแต่จากภาพรวมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมยังมองว่าพลีมัธวันนี้น่าสนใจมากกว่ารวมไปถึงครับ head to head 4 เกมหลังสุดพลีมัธเก็บชัยชนะเหนือฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอคคลิงตันได้ถึง 4 เกมรวดเลยแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดเนี่ยแหละฮะพลีมัธนะครับทำเงินจากการที่เจอแอคคลิงตันได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวและถ้าเรามาเจาะลึกถึงการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะเจ้าบ้านนะครับจุดแข็งนี้แทบไม่มีเลยนะครับจุดอ่อนนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอคคลิงตันจุดอ่อนหลักๆก็จะเป็นการเช็คกับดักล้ำหน้าซึ่งเป็นจุดอ่อนของ แนวรับชุดนี้เลยก็ได้แล้วก็อีกหนึ่งจุดการตั้งรับการ counter attack นะครับแอคคริงตันชุดนี้ถือว่าทำผลงานรับมือกับการ counter attack ไม่ดีเลยนะครับชุดนี้เนี่ยมักจะเป็นการยิงไกลแล้วก็เล่นบอลยาวนะเรียกได้ว่าการใช้บอลสั้นหรือว่าก็เท่าไหร่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างพลีมัธจุดแข็งของชุดนี้ก็เป็นการ counter attack การขึ้นบอลทางริมเส้นการจบสกอร์ตรงนี้เป็นจุดแข็งของพลีมัธชุดนี้เลยนะแล้วก็สไตล์การเล่นนะครับพลีมัธเองก็จะเป็นทีมที่ชอบเล่นบอลสั้นขึ้นบอลจากแดนกลางนะครับก็เป็นจุดเด่นของทีมชุดนี้อีกหนึ่งจุดนะครับภาพรวมนะครับจากในราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างพลีมัธต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกไหลไปตามราคาน้ำคู่นี้ครับผมขอเลือกไปตามราคาที่ค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อเนื่องจากพลีมัธฟอร์มณปัจจุบันก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีเลยนะเทียบกับเจ้าบ้านอย่างแอคคริงตันผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่รวมไปถึงแอคคริงตันในชุดนี้ก็เกมรับยังคงเป็นปัญหาอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่พลีมัธจะบุกมาเก็บ3แต้มออกไปได้โดยที่สกอร์ที่คาดการณ์วันนี้คาดว่าพลีมัธจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ไม่2-1ก็2-0ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่5นะครับปิดท้ายในศึกลีกวันอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างบาร์นสลี่ย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโอ๊กเวลสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเชฟฟิลด์เวนเดย์อยู่อันดับที่1แข่งไปแล้ว35นัดชนะ23เสมอ9แพ้ไป3เกมยิงได้62เสียไป23ประตูมีอยู่78คะแนนส่วนฝั่งบาร์ลี่รั้งอันดับที่4แข่งไปแล้ว35นัดชนะ21เสมอ6แพ้ไป8เกมยิงได้56เสียไป29ประตูมีอยู่69คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการบาร์ลี่ครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์เก็บชัยชนะไปได้1นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่บาร์ลี่บุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์มาได้ด้วยสกอร์2-0เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วก็ทาง Head to Head นับแค่5เกมหลังสุดนี้เนี่ยฝั่งบาร์ลี่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับก็ไม่แปลกนะฮะที่ราคาจะเปิดมาราคาเสมอเนื่องจากสถานการณ์ของทั้ง2ทีมก็เรียกได้ว่าเป็น2ทีมที่ยังคงลุ้นพื้นที่ไปเพย์ออฟที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับโดยเฉพาะในบาร์ลี่นะส่วนฝั่งเวนเดย์ก็มีลุ้นที่จะคว้าแชมป์ของลีกวันในฤดูกาลนี้ ซึ่งคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้และคู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับท่านใดที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ได้ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ก็ช่วงนี้ครับอย่างที่บอกจะเป็นช่วงที่พักเบรกบอลสโมสรที่เป็นลีกหลักๆนะครับก็จะมีลีกเล็กๆสลับลงเล่นกันบ้างก็ผมก็จะพยายามคัดคู่ที่น่าสนใจมาให้เพื่อนได้รับฟังกันนะและทั้งหมด 5 คู่ในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับ และทั้ง 5 คู่ผมขอสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับคอเรทาวกับดอนคาสเตอร์โรเวอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างคอเรทาวคู่ที่ 2 ครับจิลลิ่งแฮมกับครูเล็กซานดาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านจิลลิ่งแฮมต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่จิลลิ่งแฮมคู่ที่ 3 ครับแบรดฟอร์ดซิตี้กับคาร์ไลล์ ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแบรดฟอร์ดต่ออยู่ที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่คาร์ไลล์คู่ที่ 4 ครับแอคคริงตัน สแตนลี่ย์กับพลีมัธ อาร์ไกล์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างพลีมัธต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่พลีมัธและคู่ที่ 5 ครับบาร์นสลี่ย์กับเชฟฟิลด์ เว้นส์เดย์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอ ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ และคู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับท่านใดที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้นะดูบอลหลังบ้านนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป อีกหนึ่งช่องทางครับที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ Facebook ก็จะเป็น Facebook Fanpage จ๊อช ฟันธงนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งได้ และสำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ